สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับ หรือว่าถูกใจของแพลตฟอร์ม IG นั่นเองทำยังไงนะครับมีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้และเอาไปทำตามกันได้เลย อย่างแรกเลยนะให้ทุกคนนะครับ ไปที่ Google เลยนะครับ พิมพ์ตามผมเลยว่า smmdola.com นะครับ แบบนี้เลยนะครับและ Enter ไปได้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้นะครับทุกคนนะครับกรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านไปได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนี่รหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้ง 4 อย่างแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งาน พอสมัครกันแล้วนะครับ ลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่นะครับก็จะมี Facebook นะครับ TikTok แล้วก็ Instagram นั่นเองนะครับเป็น 3 บริการหลักๆนะครับแล้วในอนาคตนะครับเขาจะได้ทำการเพิ่มบริการอื่นขึ้นมาอีกนะครับให้ทุกคนทำการติดตามรอไว้ได้เลยนะครับ ส่วนของ Facebook ก็มีเพิ่มไลค์โพสต์นะครับเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ไลค์อีโมจินะครับมีแชร์โพสต์คนดูไลฟ์สดและคนเข้ากลุ่มแล้วก็ถูกใจแฟนเพจนะครับก็จะมี เป็นแบบนี้นะครับก็จะมีครบเลยเนาะแล้วมีของ TikTok นะครับเพิ่มผู้ติดตามถูกใจคลิปนะครับยอดวิวแชร์แล้วก็เพิ่มคอมเมนต์แล้วก็คนดูไลฟ์สดนะครับ ก็จะมีครบเหมือนกัน Instagram ก็จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามถูกใจนะครับเพิ่มวิวแล้วก็เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับประมาณนี้เลยนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับส่วนผมก็จะมาเพิ่มหัวใจนะครับก็ให้มาตรงนี้นะครับเอาเป็นผมเอาหัวข้อนี้นะครับเป็นรับประกันรวดเร็วทันที แล้วดูตรงบริการให้ทุกคนเลือกได้เลยว่าต้องการแบบไหนนะครับส่วนผมก็จะเอาอันแรกนะครับแล้วดูคำอธิบายนะครับทุกคนอ่านคำอธิบายเลยนะครับพออ่านแล้วน่าจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์รูปหรือลิงก์คลิปก็ได้นะครับ Copy ไปได้เลยนะครับระหว่าง เราเจอจำนวนก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยว่าต้องการจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่ขั้นต่ำของเว็บไซต์นะครับจะอยู่ที่ 10 นะครับหรือไม่ก็ 10 ขึ้นไปนะผมก็ปั๊มไป 20 นะครับ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับทุกคนกดคำว่าส่งได้เลย ระบบก็จะบอกได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทุกคนทำการรอยอดไลค์หรือหัวใจเพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเองนะครับในแพลตฟอร์ม IG นะครับก็เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ยอดไลค์แล้วนะครับก็ง่ายๆมากๆเลยนะครับในการใช้งานเว็บไซต์นี้นะครับระหว่างที่รอนะครับขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับอยู่ตรงนี้รหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถ Copy ไปแล้วก็ส่งไปให้แอดมินได้เลยนะครับถ้าเกิดออเดอร์ของทุกคนนะครับเกิดติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดขึ้นช้านะครับก็แจ้งแอดมินเขาไว้ได้เลยเราจะมีหัวข้อลิงก์บอกเราค่าใช้จ่ายบริการและก็สถานะบอกเรานั่นเองนะครับในหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับการเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ Crypto Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำบอกนะครับว่าจะเติมเงินเข้าเว็บไซต์นั้นยังไงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code ก็ง่ายหน่อยนะครับให้กรอกแค่ยอดเงินนะครับแล้วกดคำว่าจ่ายนะหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนเลยพอสแกนแล้วนะครับเดี๋ยวเงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นั่นเองนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับในการเติมเงินนะครับหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นบริการทั้งหมดนะครับ บริการทั้งหมดของ SMM Dollar จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับ แต่ตรงบริการตรงนี้นะสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้นะครับ รอบหน้ามาใช้บริการนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาหากันนั่นเองนะครับ และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านหมายเหตุ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋วนะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความนะครับไปเลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะจัดการปัญหาตรงนั้นที่ทุกคนติดขัดเองนะครับ ก็มีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้หัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อสุดท้ายน่าจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับเราก็เอาลิงก์เราเนี่ยส่งให้เพื่อนไปเลยนะครับ Copy ไปแล้วก็ส่งไปเนาะ ถ้าเพื่อนนะครับเติมเงินผ่านลิงก์เรานะครับ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3%นะครับ ก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อหลักๆของ SMM Dollar นะครับก็มีเพียงเท่านี้ผมขออนุญาตไปดูยอดไลค์ก่อนนะครับ ยอดเดิมนะครับ 443 นะครับให้ทำการ refresh ก่อนนะหนึ่งที483 นะครับก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับ แถมมากมายเลยนะครับ แถมกันด้วยนะ ผมปั๊มไป 20 นะครับ แต่เขาแถมให้มา 20 นะครับ ก็เป็น 40 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการเพิ่มไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าทุกคนนะครับอยากใช้บริการเลือกดูนะครับ ก็เลือกกันดูกันได้เนาะ มาใช้บริการที่นี่นะครับ smmdollar.com หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาเลยนะครับเว็บไซต์ก็จะเข้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ